นักเตะที่ชื่อ โชนี่แหวนประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสอง อายุ ยี่สิบสอง ปี เกิดที่แบนพักตัน สปป.ลาว ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เท้าที่ถนัด ขวา ตำแหน่งหลัก ปีกซ้าย เล่นกองหน้าตัวกลางได้ สโมสรปัจจุบัน เอสรา เอฟซี หมายเลข สิบ ร่วมทีมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ การเริ่มต้นในวงการฟุตบอลลาว โชนี่เติบโตมาจากชุมชนเล็กๆ ในลาว ก่อนจะก้าวสู่ฟุตบอลอาชีพกับเอสรา เอฟซี ช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ต้นปี สองพันยี่สิบ เขาค่อยๆ ขยับสถานะจากดาวรุ่งสู่แกนหลักแนวรุกของทีม จนได้รับเสื้อหมายเลข สิบ และถูกเรียกติดทีมชาติลาวชุดใหญ่ต่อเนื่องตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งปัจจุบันลงเล่นทีมชาติระดับ A International ไปกว่า สองสิบ แมตช์ พร้อมบันทึกประตูในนามทีมชาติแล้วด้วย สไตล์การเล่นและความสามารถ สปีดบวกหนึ่งต่อหนึ่ง จุดเด่นของโชนี่คือความคล่องตัว การเร่งความเร็วฉีกแนวรับ และกล้าเล่นดวลตัวต่อตัวริมเส้นซ้าย ก่อนตัดเข้าในเพื่อจบสกอร์ หรือไหลให้เพื่อนทำประตู ยืนปีกซ้ายแต่ยืดหยุ่นสูง แม้ยืน แอล ดับเบิลยู เป็นหลัก แต่ขยับเข้ามาเป็น ซี เอฟ ได้ เมื่อทีมต้องการกดดันเซนเตอร์ฮาฟคู่แข่งหรือเพิ่มตัวจบสกอร์ในเขตโทษ ความอดทนในการวิ่งไล่บอล เขาเป็นประเภท วิ่งไม่มีหมด ทั้งไล่เพรสแรก ตัดทางจ่ายและถอยช่วยแบ็กในเกมรับ เส้นทางอาชีพในลีกลาวทำให้เขาเรียนรู้การเพรสซิ่งอย่างมีวินัย เข้าเร็วแต่ไม่พอทู รอจังหวะบีบให้พลาด แล้วเปลี่ยนเป็นเกมรุกฉับพลัน เท้าขวาคมบวกครอสแมน ถึงจะเล่นฝั่งซ้ายแต่ถนัดเท้าขวาจังหวะล็อกเข้าในแล้วยิงเร็วคืออาวุธ อีกทั้งยังครอสกึ่งยิงกึ่งผ่านได้อันตราย โดยเฉพาะพื้นที่ครึ่งช่องซ้าย left half space ที่เขาถนัดมากเป็นพิเศษ คุณสมบัติพิเศษ เมนทัลดีเยี่ยมใจสู้ ไม่หลุดโฟกัสง่าย อ่านเกมริมเส้นดี รู้ว่าจะดึงตัวประกบออกจากตำแหน่งเมื่อไหร่เพื่อเปิดทางให้เพื่อนสอดเติม ผลงานระดับสโมสร แชมป์ แอล เอ โอ ลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า แชมป์ลีกครั้งแรกในประวัติสโมสรของเอสรา เอฟซี จุดเปลี่ยนสำคัญที่ยกระดับทั้งสโมสรและตัวโชนี่เอง จากทีมม้ามืด สู่ ทีมแชมป์ของประเทศในซีซั่นนั้น โดยการันตีแชมป์ก่อนจบฤดูกาล จากชัยชนะนัดสำคัญเหนือหลวงพระบางยูไนเต็ด ผลงานระดับทวีป ปัจจุบัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เอสราผ่านรอบเพลย์ออฟ เอ เอฟ ซี Challenge League สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก หลังเสมอแยงกลยูไนเต็ด หนึ่งถึงหนึ่ง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที และชนะจุดโทษ ห้าถึงสาม เข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ เป็นหมุดหมายใหม่ของสโมสรและนักเตะตัวรุกอย่างโชนี่ ผลงานระดับทีมชาติ โชนี่ติดทีมชาติลาวชุดใหญ่ในตำแหน่งกองหน้า ปีกซ้าย ลงสนาม ยี่สิบสอง นัด ฟีฟ่า เอ แมชเชส พร้อมทำได้ สอง ประตู บทสรุปเชิงแท็กติก ถ้าเอสราต้องการ ตัวเร่งเกม ฝั่งซ้ายชื่อของโชนี่จะถูกส่งลงสนามเสมอ เขาเป็นปีกประเภท Progression First พาบอลขึ้นหน้าได้จริง สร้างความเหนือชั้นเชิงพื้นที่ และมีวินัยเกมรับช่วยทีมวิ่ง press ไล่บอลแบบ Box to Box On the Flank ตลอด เก้าสิบ นาที จุดนี้เองที่ทำให้โค้ชไว้ใจและแฟนบอลชื่นชอบ ฝากถึงแฟนบอลกำลังแข่งขัน ตอนนี้ ฤดูกาล แอล เอ โอ ลีก หนึ่ง สองศูนย์สองห้า สองหก เปิดฉากแล้ว และเอสราในฐานะแชมป์เก่ากำลังไล่ล่า ป้องกันแชมป์ควบคู่กับภารกิจเวทีเอเชีย โปรแกรมถัดไป ลีกในประเทศ ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบหก นาฬิกา ตามเวลาลาวเอสราพบสาราวานยูไนเต็ด เวลาอาจเปลี่ยนตามประกาศผู้จัด สโมสร แฟนบอลติดตามเช็ค line up ชั่วโมงก่อนแข่งได้ที่เพจสถิติถ่ายทอดสด ขอฝากข้อความนี้ถึงชาวลาวทุกคน กำลังใจของพวกคุณคือพลังของเรา ขอแรงเชียร์ให้โชนี่เวียนประเสริฐหมายเลข สิบ และเพื่อนร่วมทีมเอสราในลีกและ เอ เอฟ ซี ชาเลนจ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มที่รออยู่ข้างหน้า เราจะสู้ด้วยหัวใจของแชมป์ อีกครั้ง ฝากติดตามนักเตะชื่อโชนี่และช่วยเชียร์เอสรา เอฟ ซี ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ